สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานปรับไปทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ รวมราคาปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ราคาทองก่อนเปิดตลาดนะคะ ราคาทองแท่งขายออกอยู่ที่ 28,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,600 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5% นะคะ ขายออกอยู่ที่ 29,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,091 บาท 48 สตางค์ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของ spot gold เช้านี้นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1927.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ซึ่งปรับลดลงนะคะเมื่อเทียบกับเมื่อวาน แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1928.831 ลดลง 0.02% นะคะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ 31.300 เพิ่มขึ้น 0.02% นะคะ มีการแข็งค่าขึ้นค่ะ
เรามาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง ทอง1สลึง ทอง2สลึงหรือ50ตังค์นะคะ แล้วก็ทอง1บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งแต่ละร้านแต่ละรายจะมีค่ากำเหน็จที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูกันต่อในแนวโน้มราคาทองนะคะ ราคาทองมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพจีนได้ยิงขีปนาวุธลงในส่วนของทะเลจีนใต้นะคะ จึงส่งผลให้สหรัฐอเมริการะงับการออกวีซ่าให้กับผู้บริหารของจีน และควบคุมการส่งออกของจีนด้วยค่ะ จากสถานการณ์ความขัดแย้งดังกล่าวนะคะ จึงทำให้ราคาทองมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงจะมาอัปเดตราคาทองตอนเปิดตลาดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ